สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สารวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็ได้ข่าวมาประกาศนะครับผมจากทางฝ่ายแรงงานของสถานทูตนะครับเนาะ สำหรับแรงงานผีน้อยนะครับผม ที่อยากจะกลับบ้านแบบสมัครใจนะครับผม นี่เพิ่นเปิดรายงานตัวสมัครใจกลับแบบไม่ติดแบล็คลิสต์แบบไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับเนาะ เอามาอ่านฟังฟังจังหน่อยกระทรวงยุติธรรมสาธารณรัฐเกาหลีนะครับผมเปิดรายงานตัวสมัครใจเดินทางกลับสำหรับชาวต่างชาติพำนักอาศัยผิดกฎหมาย ตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนนะครับมือสองมือมานี่จนถึงเดือนพฤศจิกาสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ชาวต่างชาติที่พำนักผิดกฎหมายที่ต้องการเดินทางกลับประเทศด้วยตนเองอย่างสมัครใจภายในระยะ เวลาดังกล่าวครับเนาะ สำหรับสิทธิประโยชน์ที่จะได้ก็คือ หนึ่ง ได้รับการยกเว้นค่าปรับนะครับไม่ต้องเสียค่าปรับถ้ากลับช่วงนี้ถ้ารายงานตัวกลับช่วงนี้นะครับเด้อ สิทธิประโยชน์ที่สองได้รับการผ่อนผันข้อจำกัดในการเดินทางเข้าสาธารณรัฐเกาหลี อืมเข้าใจนะครับเนาะ กับประมาณว่า บ่ติดแบล็คลิสต์นั่นแหละคือคือจะข้าเจ้าเว้าคือแต่ก่อนกับว่าจะไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับแต่ก็พิจารณากันเอาเองก็แล้วกันนะครับผมผมก็อ่านตามข่าวนะครับเด้อ อืม วิธีการรายงานตัวและสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมการรายงานตัวต้องรายงานตัวล่วงหน้าก่อนวันที่จะเดินทางกลับอย่างน้อยสามวัน นะครับผม เอ่อเว้นวันหยุดราชการด้วยนะครับผมเนาะแล้ววันที่นี่หนังสือเดินทางนะครับอันที่หนึ่งนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่งหนังสือเดินทางสองเอกสารการแจ้งสมัครใจรายงานตัวกลับทางเดินทางกลับนะครับผมสามก็คือตั๋วเครื่องบินนะครับเดี๋ยวนี้มันจองออนไลน์ก็ได้หรือว่าเข้าไป โอ้ไอเข้าไปรายงานตัวออนไลน์ก็ได้หรือไปรายงานตัวที่ ต่อหม้อใกล้บ้านก็ได้นะครับพี่น้องเพราะว่ามันต้องรายงานตัวเพราะว่าเขาจะต้องตรวจเช็คประวัติแต่ก่อนเพราะว่าบางคนมาทำผิดกฎหมายบ้านเขามีคนแจ้งความแจ้งหยังไว้แล้ว ถ้ามันมาขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่คือบ่สามารถที่จะเดินทางกลับได้นะครับเขาต้องให้รายงานตัวก่อนเพราะว่ามันเคยมีข่าวสมัยก่อนนะ คนประเทศอุซเบกิสถานบ่ไปขี่รถไปชนกับเด็กน้อยบ้านเขา แล้วก็เสียนะครับก็เลย ซื้อตั๋วกลับบ้านเลยเขามารู้ที่หลังแบบนี้ว่าเออคนบุคคลคนนี้ ชนเด็กน้อยเสียแล้วก็ หนีกลับบ้านไปเลย ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยต้องให้รายงานตัวผู้ใดที่มีประวัตินี่ยังบ่ดีจริงๆมีคนแจ้งความจริงมันจะขึ้นทันทีเลยเจ้าบ่สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับต้องรับโทษในเกาหลีก่อนนะครับผม สำหรับชาวต่างชาติที่ไม่สามารถที่จะรายงานตัวกลับได้มีดังต่อไปนี้นะครับนะ ชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยผิดกฎหมายดังต่อไปนี้ไม่สามารถรายงานตัวสมัครใจเดินทางกลับได้ หนึ่ง ชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยผิดกฎหมายหลังวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ผู้ที่ลักลอบเดินทางเข้าสาธารณรัฐเกาหลีอย่างผิดกฎหมาย สาม ผู้ที่ครอบครองและใช้หนังสือเดินทางปลอม สี่ ผู้ที่กระทำผิดทางอาญา ผู้ที่กระทำความผิดทางอาญา ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้า ผู้ที่ฝ่าฝืนปฏิบัติตามคำสั่งเดินทางออกนอกประเทศนะครับผม นะฝ่ายแรงงานประจำเอกอัครราชทูตนะครับผม ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลนะครับ ให้ข่าวมานะครับเนาะก็เอามาฝากพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องคนไทยเฮาผู้ใดมีความประสงค์ที่อยากจะกลับช่วงนี้ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ส่วนหลายที่เขาเจ้าจะกลับช่วงนี้ก็คือจังมาดามนะครับที่เพิ่นแต่งงานกับคนเกาหลีเพิ่นบ่ได้มีวีซ่าแล้วเพิ่นก็ ได้แต่งงานกับคนเกาหลีแล้วเพิ่นก็ต้องการที่จะไปทำเอกสารมาตั้งแต่เมืองไทยต้องกลับไปเมืองไทยซะก่อนไปเดินเรื่องมาให้ถูกต้องนะครับเพิ่นก็จะอาศัยช่วงนี้เพราะว่าบ่ได้เสียค่าปรับแล้วก็บ่ติดแบล็คลิสต์ นะคนที่มีโอกาสที่จะได้เข้ามา เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนที่แต่งงานกับคนเกาหลีนะครับเพิ่นจดทะเบียนกันจังซี่นะอันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้เข้ามา เอ่อแล้วก็ ผู้ใดพี่น้องคนไทยเฮาบางคนอายุยังบ่เกินสอบจังซี่บางคนเขาเจ้าก็กลับไปสอบ อาศัยช่วงที่รายงานตัวกลับกลับไปสอบเข้ามาอีก ก็เข้ามาได้นะครับแต่บางคนก็วีซ่าบ่ออกก็มีแต่ก็ส่วนหลายเขาเจ้าก็วีซ่าออกนะก็ได้เข้ามากันหลายคนนะครับพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับเด้อผมก็มาเว้าตามข่าว บ่ได้บ่ได้มีเจตนาอย่างทั้งสิ้นนะครับพี่น้องผู้ใดสิกลับหรือบ่กลับก็สุดแท้แต่พี่น้องจะตัดสินใจกันเอาเด้อครับเด้อเออเพิ่นให้ประกาศผมก็ประกาศให้ฟังตามนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยยุ่งกันหลายพี่น้องเอ้ย